เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปไว้นะเราจะมาทำการปั้นเจ้าตัวละครกาโร่ขึ้น ห้า ดาวสำหรับเจ้าตัวละครกาโร่ของผมตอนนี้นะครับก็จะปั้นไว้อยู่ที่ สี่ ดาวกับอีก สาม ดาวม่วงแล้วก็จะอยู่ที่ขอบแดงนะครับก็ถือว่าเป็นกาโร่ top เซิร์ฟที่ยังอยู่แค่ สี่ ดาวเพียงคนเดียวในเซิร์ฟนะถ้านับจาก top หนึ่งถึง top สี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกาโร่ของกายหงิดกาโร่ของก๊อตหรือว่ากาโร่ของอาวันเขาก็จะทำเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยขึ้น ห้า ดาวกันไปได้ตั้งนานแล้วนะครับเหลือเป็นแค่กาโร่ของผมนะครับที่ยังคงอยู่แค่ สี่ ดาวเท่านั้นนะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยกาโร่ผมก็จะได้ขึ้น ห้า ดาวกันสักทีส่วนเหตุผลที่กาโร่ของผมเนี่ยมันขึ้น ห้า ดาวได้ช้ากว่ากาโร่ของคนอื่นๆในเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น top เซิร์ฟเนี่ยก็เพราะว่าผมเสียเศษชิ้นส่วนสากลที่ดองไว้น้อยมากๆนะครับเอาไปทำเจ้าตัวละครแฟลชประกายแสงขึ้นสี่ดาวทำทำให้ผมนะครับต้องเริ่มเก็บเศษชิ้นส่วนสากลใหม่นะครับในการอัพเจ้าตัวละครกาโร่เพื่อขึ้น ห้า ดาวนะก็ก่อนที่เราจะไปอัพขึ้น ห้า ดาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยกันว่าถ้าเราอัพขึ้น ห้า ดาวเนี่ยเจ้าตัวละครกาโร่มันจะโหดขึ้นยังไงบ้างนะครับให้มาดูที่ตรง passive นะครับ passive ของกาโร่นะครับถ้าเรายังไม่ได้อัพขึ้น ห้า ดาวเนี่ยเจ้าตัวละครกาโร่มันจะทำการไล่โจมตีได้สูงสุดเพียงแค่ สาม ครั้งนะและการโจมตีธรรมดาของกาโร่นะครับมันก็จะใช้ damage เพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับส่วนถ้าเราทำการอัพเจ้าตัวละครกาโร่ขึ้น ห้า ดาวนะครับผมการไล่โจมตีเนี่ยมันก็จะโจมตีสูงสุดได้ที่ สี่ ครั้งและ damage จากการโจมตีธรรมดาเนี่ยก็จะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้เจ้าตัวละครกาโร่เวลาไล่ตีมันจะไล่ตีได้แรงขึ้นมากๆและยังไม่รวมกับตรงทักษะนะครับผมที่เราจะสามารถไปปลดล็อกทักษะขั้นสูงได้อีกด้วยนะครับก็ในเมื่อการอัพขึ้น ห้า ดาวมันทำให้กาโร่เก่งขนาดนี้นะครับเพราะงั้นเราก็มาทำการอัพเจ้าตัวละครกาโร่ขึ้น ห้า ดาวกันเลยนะครับผมก็ได้เตรียมเศษชิ้นส่วนสากลเอาไว้เพียงพอนะก่อนอื่นก็แลกมาก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการกดอัพไปช่องหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะเข้าไปที่กระเป๋าเพื่อเอาไอ้กล่องชิ้นส่วนสากลที่ผมได้สะสมไว้นะครับมาเปลี่ยนเป็นเศษชิ้นส่วนสากลฮีโร่นะผมก็ได้ทำการแลกเศษชิ้นส่วนฮีโร่นะครับผมมาเป็นเศษของเจ้าตัวละครกาโร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการอัพมันขึ้น ห้า ดาวไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็กดปลดล็อกขีดจำกัดไปนะครับจะใช้เงินทั้งหมด แปดหมื่น บาทนะแต่ก่อนที่เราจะปลดล็อกขีดจำกัดนะครับเดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยเข้ามาไว้ในทีมเราก่อนเลยกันนะครับจะได้ดูด้วยว่าถ้าเราทำขึ้น ห้า ดาวเนี่ยค่าพลังมันจะเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะแต่ผมอยากจะบอกไว้นะครับผมว่าการที่เราทำตัวละครขึ้น ห้า ดาวเนี่ยค่าพลังมันไม่ได้บวกเยอะอย่างที่คิดนะครับมันจะไปบวกตรง skill passive ที่ดีขึ้นกับเราจะสามารถปลดล็อกทักษะขั้นสูงได้นะก็เดี๋ยวเรามาทำขึ้น ห้า ดาวไปเลยนะครับ นี่นะครับจะบวกพลังมาประมาณแค่ หมื่น เท่านั้นนะครับแต่ว่าเราก็จะได้ตรง skill passive ที่มันแข็งแกร่งขึ้นนั่นแหละครับพอขึ้น ห้า ดาวเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราสามารถทะลวง limit ต่อไปได้นะครับก็กดทะลวงไว้เลยแล้วกันเพราะการทะลวง limit เนี่ยมันก็จะช่วยเราสามารถปลดล็อก หก ดาว เจ็ด ดาวได้นะแต่สำหรับผมเนี่ยแค่ ห้า ดาวสำหรับตัวละครเอเดราตัวดัมเนี่ยมันก็ลากเลือดแล้วนะครับกว่าจะทำได้ skill passive อัพนะครับทักษะขั้นสูงก็อัพขึ้นด้วยนะครับเราก็มาทำการเปิดใช้เลยนะส่วนในตรงทักษะขั้นสูงตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาสักพักในการฟาร์มนะครับอาจจะ สองถึงสาม วันนะครับเพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยเรายังไม่ฟาร์มไปตรงทักษะขั้นสูงแล้วกันแต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวเจ้าตัวละครกาโร่ห้าดาวของผมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกาโร่ของผมตอนนี้กันก่อนเลยกันว่ามีค่า status อยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะครับเริ่มจากพลังโจมตีก็จะอยู่ที่ ห้าแสน นะครับป้องกัน เจ็ดหมื่น เอช พี นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น นะความเร็ว สามร้อยหกสิบสี่ นะครับอัตรา critical อยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับผม damage cri อยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยสิบเก้า สำหรับเจ้าตัวละครกาโร่ถ้าใครต้องการที่จะปั้นมันให้โหดๆนะครับเราควรจะเน้นอัตรา critical ให้สูงๆนะเพราะเวลาที่ตัวละครกาโร่มาไล่โจมตีแล้วติด cri เนี่ยมันจะแรงมากๆเลยนะครับก็ในเมื่อตอนนี้เราทำกาโร่ห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเข้าไปรีวิวกันนะครับผมในประลองแล้วก็ศึกดวลนะเราจะนำเจ้ากาโร่ไปลงในศึกดวลฮีโร่นะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันเสาร์นะเราจะมาทำการลงแบบซ้อมๆกันก่อนนะครับเพื่อทดสอบ skill passive ของเจ้าตัวละครกาโร่ที่ทำขึ้นห้าดาวแล้วนะครับมันจะทำการไล่ตีนะครับผมสูงสุดถึงสี่ครั้งนะและในศึกดวลฮีโร่เนี่ยเจ้ากาโร่มันอยู่ในนั้นด้วยมันจะโกงมากๆเลยนะครับเพราะทางฝั่งฮีโร่มันก็จะมีตัวละครที่เป็นประเภทฮีโร่ทั้งนั้นนะก็เลยทำให้ passive skill ของเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยได้ใช้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับไม่ว่าฝั่งตรงข้ามจะ skill มากาโร่ก็จะไล่ตีกลับไปนะครับแต่ว่ามันจะสูงสุดแค่สี่ครั้งนะก็จะดีกว่าสามดาวสี่ดาวนะครับที่จะสูงสุดแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจับคู่กันเลยแล้วกันนะเพราะผมดองไอ้ตรงท้าดวลฮีโร่ไว้เพื่อทำการรีวิวเจ้าตัวละครกาโร่ขึ้นห้าดาวโดยเฉพาะนะครับก็เราจะทำการท้าสู้กับคนที่ใช้ชื่อว่านินจา วัน เอ็กซ์ นะครับก็กดท้าสู้ไปนะครับผมก็ทีมก็จะเป็นตามนี้นะครับสำหรับทีมฮีโร่ผมนะครับก็ทำการเริ่มท้าสู้ไปเลยนะฝั่งตรงข้ามก็มีกาโร่สี่ดาวด้วยนะครับ โกลเด้นบอลเขาเปิดมานะครับและต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวละครอย่างซอมบี้แมนนะครับผมยิงธรรมดากระดูกหักนะและจักรพรรดิเด็กก็น่าจะเข้ามา ulti นะครับ damage เก้าแสนนะครับก็ถือไม่ค่อยแรงเท่าไหร่และกาโร่ผมก็ไล่ตีไปแล้วสามตัวนะครับซูเปอร์ดาร์กชายต่อยมาอีกนะครับก็จะโดนกาโร่ผมไล่ตีอีกสี่ตัวนะครับ
仕方のないことだ。
และคิงผมมา ulti ต่อนะครับเธอแรกนะครับเจ็ดล้านนะนี่ขนาดไม่มีตัว buff อย่างด็อกเตอร์จีนัทก็ยังแรงได้ขนาดนี้นะครับและกาโร่ผมก็เข้าไป ulti นะครับสามตัวล้านสองนะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็ใกล้ตายกันหมดแล้วนะครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาสะบั้นแขนนะครับกาโร่ก็น่าจะหายไป และต่อไปปู่เซียวแฟงก็เข้าไปจกธรรมดานะครับเจ้าตัวละครอย่างซูเปอร์ดาร์กชายก็ตายไปแล้ว rank ผมก็ทำการ up ขึ้นมาเป็น rank Gold สองในทันทีนะยังเหลือให้ท้าสู้อีกสามรอบนะครับก็เดี๋ยวเรามาท้าสู้อีกสักรอบสองรอบแล้วกันนะครับรอบนี้ค่าพลังลบที่สูงสุดที่เราหาเจอเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชื่อว่าอันโนนะครับค่าพลังลบของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่เก้าล้านสี่แสนนะครับเกือบเก้าล้านห้าแสนเลยก็ว่าได้นะเรียกว่าค่าพลังลบทีมเขานะครับมากกว่าค่าพลังลบโดยรวมของทีมผมอีกนะแต่ผมคิดว่าเจ้าตัวละครกาโร่ห้าดาวเนี่ยจะแบกผมไหวนะครับก็กดท้าสู้ต่อเลยนะครับเกมเริ่มมาก็จะเป็นแทงท็อปมาสเตอร์ได้ไถก่อนนะครับของทีมอันโนนะทำการไถมา damage เจ็ดแสนสองพันนะแล้วก็โดนเจ้าตัวละครอย่างกาโร่ผมไล่ตีไป แล้วต่อไปแฟดประกายแสงเขาก็ ulti มานะครับ damage ล้านหกก็โดนกาโร่ผมไล่ตีไปเหมือนเดิมและหน้ากากวานเขาก็เข้ามาตีธรรมดานะครับแล้วก็น่าจะโดนกาโร่ผมไล่ตีไปนะและต่อไปเจ้าตัวละครอย่างกาโร่ฝั่งตรงข้ามการตีมานะครับ damage รอบแรกสองล้านเจ็ดก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับและคิงผมก็ทำการเคงจิ้นสวนกลับไปนะครับผม damage หกล้านสองและกาโร่เขาก็ไล่ตีมาแล้วก็โดนแฟดมาทำการทำ combo ไล่ตีต่อนะครับคือตอนนี้แฟดประกายแสงเขายังไม่ตายนะครับเขาเลยสามารถทำ combo ในการสับเสียบได้ตลอดนะครับผม แฟดประกายแสงโดนกาโร่ผม ulti ก็ยังไม่ตายนะ ก็น่าจะได้ทำการไล่ตีทีมผมเรื่อยๆนะครับเพราะซอมบี้แมนเนี่ยลุกไปสะบั้นแขนเจ้าซูเปอร์ดาร์กชายนะครับกาโร่ตีมาแฟดก็เสียบนะครับผมแล้วก็ระเบิด damage ไปหกแสนนะครับก็ถือว่าเป็น combo ที่น่ากลัวนะถ้าตัว damage ผมเลือดไม่เยอะเนี่ยอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะครับและแฟดประกายแสงเขาก็โดนปู่เซียวแฟงผมจิ้มตายไป และก็เข้า turn ที่สองนะครับจะเป็น tank top เขาได้เปิดมาเหมือนเดิมนะทำการไถมารอบที่สองนะครับ damage แปดแสนนะครับแล้วก็โดนเจ้าตัวละครกาโร่ผมไล่ตีไปแต่ก็ไม่ติดสถานะกระดูกหักสีทองเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ทีมผมเกือบตายกันหลายตัวเลยนะครับแต่ว่าเคียงกินได้ทำการ ulti เพื่อ heal เพื่อนร่วมทีมนะและกาโร่เขาก็เสีย skill passive ไม่ย่อท้อไปแล้วนะครับและเจ้าตัวละครซอมบี้แมนก็ลุกมาสะบั้นแค้นใส่ปู่ซิลแฟงผมนะตายไปนะครับแล้วก็โดนกาโร่ผมไล่ตีไปและกาโร่ผมก็ ulti ใน turn ที่สองนะครับ damage ล้านห้านะครับแต่ว่าทีมเขายังไม่มีใครตายนะเกมนี้ค่อนข้างสูสีมากๆเลยนะครับซอมบี้แมนผมก็ลุกขึ้นมาสะบั้นแค้นนะครับเก็บซูเปอร์ดาร์กชายไปแล้วก็โดนกาโร่ไล่ตีมานะและเจ้าตัวละครอย่างซูเปอร์ดาร์กชายผมก็ ulti ไปนะครับ damage ล้านสองนะที่แรงก็มาจากโบนัส damage กระดูกหักสีส้มของเจ้ากาโร่ที่ได้ทำไว้นะครับและกาโร่เขาก็ ulti มานะครับผมตอนนี้ทีมผมก็เหลือเป็นแค่สามตัวแล้วก็ระเบิด damage จากซอมบี้แมนทำให้กาโร่ตายไปนะครับตอนแรกผมก็งงนะว่าทีมเขาตายไปได้ยังไงหรือว่าทีมผมเกือบแพ้เหมือนกันนะครับสำหรับการดวลกับทีมของอันโนเมื่อกี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาหาดวลกับอีกสักคู่หนึ่งแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปนะก็กดเริ่มจับคู่ไปคนที่เราเจอในรอบนี้ที่ค่าพลังลบสูงสุดนะครับก็จะเป็นคนที่มาจากกิลแมสชื่อว่าแมสเบอร์นะก็กดท้าสู้ไปเลยนะครับก็เริ่มท้าสู้นะทีมเขาก็จะมีตัวละครกาโร่ห้าดาวด้วยนะครับแล้วก็ขอบแดงด้วยนะก็เปิดมานะครับผมจะเป็นกาโร่เขาได้เปิดก่อนนะครับทำการ ulti มา damage สองล้านหกนะกาโร่ผมไม่ไล่ตีนะครับเพราะว่ามีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะไล่ตีกาโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับและ tank top ก็ไถมากาโร่ผมไล่ตีรอบนี้ติดกระดูกหักแล้วนะ
不愉快。
ต่อไปทัตสึมิกิเขานะครับผมก็ทำการ ulti มา damage สองล้านนะครับ กาโร่ผมก็ไล่ตีไปอีกรอบหนึ่งนะครับซอมบี้แมนเขาก็ยิงธรรมดามานะครับกาโร่ผมก็ตีไปต่อไปก็จะเป็นเคียงจิ้นผมนะครับผมทำการ ulti ใน turn แรกนะครับเจ็ดล้านหกนะครับเรียกได้ว่าทัตสึมิกิของเขาเนี่ยหายไปแล้วนะและกาโร่ผมก็เข้าไปซ้ำนะครับผม ตอนนี้ tank top เขาก็หายไปแล้วนะครับ รอบนี้อาจจะง่ายหน่อยนะเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่าพลังอยู่ที่ประมาณหกล้านเจ็ดล้านเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าค่าพลังลบทีมผมเนี่ยอยู่ที่เก้าล้านแล้วนะครับผมตอนนี้เจ้ากาโร่ก็เสีย passive ไม่ย่อท้อไปแล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะจบได้ใน turn ที่สองนะ กาโร่เขา ulti มาในรอบที่สองนะครับโดนห้าตัวนะครับ damage สามล้านสองและซอมบี้แมนของเขาก็ลุกมาสะบั้นแค้นต่อนะครับ damage อยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนนะครับและกาโร่ผมก็ไล่ตีไปและคิงผมน่าจะปิดได้หรือเปล่าถ้าปิดไม่ได้ก็ยังมีกาโร่รออยู่นะครับแต่ว่าปิดได้เป็นที่เรียบร้อยแต่ก่อนที่เราจะจบคลิปไปนะครับผมก็มีของทองมาเปิดนะครับแล้วก็เป็นของทองจากกิจกรรมการเติมเงินที่เราเปิดไปนะครับผมมันก็จะได้ status โจมตีและก็ความไวอย่างแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องนี้ก่อนที่เราจะจบไปนะครับผมว่าผมเนี่ยจะได้เป็นชุดของอะไรนะครับผมว่า option เนี่ยก็จะเป็นโจมตีความไวอยู่แล้วนะแต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกันเรามาเปิดอันนี้ก่อนเลยกันนะครับผมเป็นของที่ได้จากกิจกรรมการเติมเงินนะครับผมครบห้าวันก็จะได้มานะของที่ได้ก็จะมีการอัพดาวนะครับตั๋วไหล supply นะครับผมแล้วก็ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตาระดับ เอ หนึ่งอันของที่ดีที่สุดในกล่องนี้ก็น่าจะเป็นการ์ดอัพดาวนี่แหละครับผมก็เดี๋ยวเรามากดใช้กันว่าเราจะได้การ์ดอัพดาวไหมโอ้ได้เป็นการ์ดชุดนี้น่าจะเกลือที่สุดแล้วนะครับก็กลับมาที่การเปิดอุปกรณ์หีบสีส้มของเรากันนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้เป็นชุดเซตของอะไรนะครับเพราะ option เนี่ยไม่ต้องลุ้นอยู่แล้วนะครับก็กดใช้ไปเลยนะครับ ได้มาเป็นรองเท้าแล้วก็นักดาบนะครับผม option ก็ต้องเป็นโจมตีความไวอยู่แล้วนะครับก็มาเป็นเซตนักดาบก็ถือว่าไม่แย่นะครับเพราะว่าเซตนักดาบเนี่ยก็เป็นชุดเซตที่ทำงานคล้ายๆกับชุดเซตอัศวินนะครับการว่าคลิปการทำเจ้าตัวละครขึ้นห้าดาวก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ